สวัสดีค่ะทุกคนพบกับแม่ปูนะคะในช่องสมหมายแฮปปี้นะคะ ความสุขปลูกได้กับสมหมายแฮปปี้นะคะทุกคนวันนี้ทุกคนแม่ปูจะพาทุกคนมาดูการถนอมอาหารตัวนี้เป็นการถนอมและ ทำ หน่อไม้อันนี้เป็นไผ่หวานนะคะทุกคนเรา มาต้มเก็บไว้เนาะเวลาแบบ เหมือนกับตอนนี้เราได้ไผ่มาแล้วได้หน่อไม้มาแล้วเรายังไม่ได้ทำกับข้าวนะคะทุกคนอันนี้ก็คือเป็นการถนอมอาหารให้ อยู่จนกว่าเราจะได้ทำกับข้าวได้ทำเมนูที่เราชื่นชอบนะคะเพราะว่าถ้าเกิดเราได้ไผ่สดมาหน่อไม้สดมาแล้วเรายังไม่ต้มเนี่ยเขาเรียกอะไรอ่ะมันจะรสชาติมันจะหายไปเลยนะทุกคนเก็บไว้วันสองวันนี้หายไปเลยอันนี้คือเราเพิ่งได้มาสดๆเดี๋ยวเราจะต้มเก็บไว้นะคะไว้ทานวันหลังอาจ บางทีคือ แม่ปูยังไม่เคยลองนะว่าเก็บได้นานแค่ไหนแต่บางท่านวิธีเก็บเขาก็สามารถเก็บในตู้เย็นได้เป็นเดือนๆนะทุกคน แต่จริงๆก็เคยเก็บเป็นเดือนเหมือนกันนะต้มแบบนี้แหละนะทุกคนเดี๋ยวเรามาเริ่มต้มกันเลยนะคะ นี่นะคะขั้นตอนแรกก็คือต้มน้ำให้เดือดนะคะทุกคนแล้วก็ใส่เกลือลงไปนะคะ ปริมาณไม่เยอะมาก3ช้อนชานะ ทำนี้นะคะ แล้วก็ คนให้ เกลือละลายนิดนึงนะคะ แล้วเราก็ใส่หน่อไม้ลงไปต้มเลยนะทุกคน รอให้เขาเดือดนะคะแล้วเราค่อยเทน้ำออกนะทุกคน หน่อไม้นะคะด้วยเขามีกรดยูริกสูงนะคะแล้วก็รสชาติถ้าไม่ได้ต้มก็ขม รสชาติแบบขมทานไม่ได้นะทุกคนแบบก็คือเราต้องต้มเพื่อเอากรด ยูริกออกก่อนไม่งั้นเราก็จะทานไม่ได้เป็นพิษนะคะ ก็ต้มให้เขาจืดก่อนถึงจะทานได้นะทุกคนแต่ก็มีหน่อไม้บางชนิดที่รสจืด แม่ปูก็ยังไม่เคยซื้อมาทานนะเดี๋ยวถ้าเห็นแล้วแม่ปูจะซื้อมาทานดูนะทุกคน แล้วหน่อไม้ก็มีประโยชน์มากมายเลยนะคะ แต่ว่าคนที่เป็นโรคเกาต์แล้วก็ปวดเข่าอะไรเงี้ยก็ไม่ควรทานนะจริงๆในหน่อไม้ก็มีโปรตีนสูงเหมือนกันนะทุก เราต้มประมาณ10นาทีนะคะทุกคนไม่ถึง10ดีอ่ะแต่ว่าแม่ปูชิมแล้วก็คือรสเริ่มจืดแล้วเดี๋ยวยังไงแม่ปูจะเทน้ำนี้ออกแล้วเติมน้ำใหม่อีกรอบนึงนะคะ แล้วเราก็ใส่น้ำต้มอีกรอบนึงนะคะทุกคน รอบนี้แม่ปูจะใส่น้ำตาลไป 2 ช้อนชานะคะ เพื่อเพิ่มรสชาติให้กับหน่อไม้ของเรานะทุกคน รอให้เดือดรอบนี้เราก็จะ เก็บใส่กล่องไว้นะคะ แม่ปูต้มเสร็จแล้วนะคะทุกคนก็ อันนี้คือรอบ2ต้มเสร็จแล้วแล้วแม่ปูก็สะเด็ดน้ำออกแล้วนะคะ นี่เห็นไหมแผ่นบางมากเลยทุกคนจะเอามาจิ้มน้ำพริก จิ้มน้ำพริกกะปิ จิ้มน้ำพริกปลาทูหรือว่าเราจะมาหั่นเป็นชิ้นๆ จะผัดจะต้ม จะ แกงเปรอะคือได้หมดเนาะแล้วแต่ เมนูที่เราคิดไว้นะทุกคน เดี๋ยวอุ๊ยร้อนๆค่ะทุกคนยังร้อนอยู่เลยอะ่ะ หรือจะเอามาตำเป็นตำป่าก็ได้นะทุกคน ตำป่าก็แบบหั่นเป็นชิ้นๆแล้วก็มาตำเนาะ น่าอร่อยมากเลยทุกคน เดี๋ยวแม่ปุ๊จะ เท ให้เขาสะเด็ดน้ำก่อนนะ แล้วค่อย ไป อ๋อทุกคน นี่นะ สะเด็ดน้ำไว้ก่อนแล้วก็ค่อยแพ็คใส่ถุงนะคะ คนแม่ปุ๊จะแพ็คใส่กล่องนะคะ อันนี้เป็นกล่องแบบที่ซื้อไอศครีมมาทานนะ เหลือเราก็เก็บไว้ใช้ได้นะทุกคน เอาไว้ใส่ ของที่เราต้องการเก็บในตู้เย็นอะไรเงี้ย นี่ทุกคนบางมาก อันนี้แม่ปุ๊จะเก็บไม่นานนะคะ ทุกคน ถ้าใครเก็บนานๆก็สามารถที่จะ คือใส่น้ำหล่อในนี้ก็ได้ หรือจะใส่แพ็คใส่ถุงก็ได้นะทุกคน แต่แม่ปุ๊อันนี้ก็คือใส่กล่องไว้ทานเนาะ ก็คือสามารถหยิบมาทานได้เลยนะคะ ใส่ตู้เย็นไว้ ทุกคน เสร็จแล้วนะคะ เราใส่กล่องแล้วก็เก็บไว้ในตู้เย็นได้เป็นเดือนนะทุกคน ทุกคนลองไปทำตามดูนะคะ เป็นวิธีง่ายๆในการถนอมอาหารให้สดอยู่เสมอนะคะ เป็นการแบบ เราได้หน่อไม้มาเราก็ ต้มเก็บไว้นะคะ ไว้ใช้ได้ตลอดเวลาเลย อยากทำเมนูไหนก็ค่อยเอามาทำต่ออีกทีหนึ่งนะคะ คลิปนี้ ถ้าทุกคนชอบฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์นะคะ ขอบคุณที่ติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ